30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทย บุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินทาน เบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปี แต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย
บุญผลานำพาชีวิต พ้นความมืดมิด ให้เรามีจิตผ่องใส
ทอดผ้ากฐิน ทอดสายธรรมให้ยาวนานไกล กฐินทุกวัดทั่วไทยคือลมหายใจของพุทธศาส 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทย บุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินทาน เบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปี แต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย
ขอขอบคุณกฐินสามัคคีทั่วไทยนะ 30,000 วัด พุทธศักราช 2567 นะ โดยศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยนะ เริ่มเป็นอนุโมทนาบุญที่ยิ่งใหญ่ และอนุสรณ์อันแรงกล้านะ แล้วก็โดยน้อมบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และขอน้อมบารมีหลวงปู่สด วัดปากน้ำซึ่งเป็นบรมครูบาอาจารย์ของสายพระธรรมกายนะและอนุโมทนานะวันนี้ทางคณะของวัดดอนปลูคณะกรรมการทั้งหลาย และรวมคณะสงฆ์ทั้งหลาย มีความปลื้มปิติยินดีกับคณะของศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยที่นำเงินมาร่วมทอดกฐินสามัคคีปี 2567 ด้วยอายุ 80 ปีของหลวงพ่อให้เจริญงอกงามไปบุญไปถึง 108 ปีเลยนะ